สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับ CHINATA กันอีกเช่นเคยนะคะ ในเกม Talesrunner นั่นเอง และมันก็ได้มีการอัปเดต patch ใหม่มาอีกแล้วนะ อัปเดตทุกเรื่อยๆเลยอ่ะ แบบแทบจะไม่ได้เล่นเกมอื่นเลยนะ อัปเดตมาเยอะมาก แล้วก็จะมาดูกันว่ามันมีอะไรกันบ้างนะ ก็อย่างที่เห็นอยู่ ตอนนี้ก็เป็นโหมดใหม่นั่นก็คือโหมด Royal Rumble นั่นเอง เป็นสงคราม PVP นะ เป็นแบบว่าเหมือนแบบสู้กันแล้วก็เก็บแต้มอะไรประมาณนี้นะ ก็โอเคเราก็จะมาเช็คทีละอย่างนะว่ามันมีอะไรบ้าง ตอนนี้ <laughs> เสียงแบบแบบ ก็อย่างแรกก็มีร้านค้าแลกเปลี่ยนก็จะมีไอ้พวกนี้นะ ของแรก แล้วนี่ก็ อู้ นี่มันแหวนคู่รัก เอ้ย คืออันนี้ดีมากเลยอ่ะ มันใช้ตาภารกิจผ่านภารกิจมาแลกพวกนี้นะ ก็คือว่ามันดีมากเลยอ่ะ <laughs> ทำภารกิจเสร็จแล้วก็มาเอามาแลกเป็นแหวนได้ อืม ดี เออ แล้วก็มี อันนี้เป็น Metal Gear นะ <laughs> มาจากเรื่องอะไร Star Wars มาไงไม่รู้ ก็อันนี้คือเอามาแลก อันนี้คือเราเล่นโหมด Royal Rumble ก็เอามาแลกอย่างนี้นะ อันนี้แบบเพิ่งเข้ามาเล่นเลยไม่รู้ว่ามันมีอะไรมาใหม่บ้าง มีเยอะเลย ก็เสื้อผ้านะ น่ารักมากเลย อันนี้คือไปเล่นไอ้ดินแดนหิมะอะไรอะ หมู่บ้านเนาะ นี่แล้วก็เขาเข้าเล่นกันแล้วนะ เขามีให้เล่นกันแล้ว อ่า แล้วก็จะมาดูส่วนร้านค้า อันนี้เราเช็คตัวอย่าง นี่ อันนี้ชอบมากเลย ชุดไปเดท อ่า น่ารัก อยากลองใส่บ้างจัง แล้วก็ผู้ชายก็จะเป็นอย่างนี้ อ๋อ เท่ไหมล่ะ <laughs> ไปเดทที่เขาใส่แว่นกันด้วยเหรอ แว่นดำ อ่า แล้วก็ คอลเลกชันไอเทมก็เหมือนเดิมใช่ไหม เหมือนเดิม <laughs> มันก็มีอะไรเปลี่ยนนิดหน่อย อ่า เลี้ยงชูกันก่อน อ่า แล้วของขวัญ วู้ ยาพิเศษ ฉันไม่ได้ใช้แล้วนะ ยังจะได้อีกเหรอ กิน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  เอ่อ ชุด ชุด เอ่อ ชุดฮันบก เออ ใช่ รีวิวไปยัง อ่า นี่เหรอ อุ๊ย เมื่อกี้เห็นอะไร อ่า แล้วก็จะมีของชูด้วยนะ แต่ว่ามันยังไม่ขึ้นมาเลย ในส่วนของฟาร์ม ส่วนของฟาร์มก็ไม่น่าจะมีอะไร อัปเดตใหม่หรือเปล่า ไม่มี ไม่มีจริง โอเค แล้วก็ ในส่วนของตรงนี้ แรงเชียร์จากเปียโรก็ มันก็จะเป็นโบนัส อี พี นะ ตามวันที่และเวลา ตอนนี้เวลา เก้าโมง มันก็จะบวกโบนัสให้ ตามนี้เลยนะ ก็จะมีวันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ ก็ดีมากเลย <laughs> จะได้ level up รัวๆอะไรอย่างนี้ อ่า แล้วเราก็จะไปสวนสาธารณะ รู้สึกว่าตอนนี้มันรีบๆอะ ให้ดูทีละอย่างนะ เพราะว่ามันอัปเดตมาเยอะมากเลย เราต้องมาเช็ค เอา นี่ เล่นตอนเช้า ตอน การแข่งขันมัน เก้าโมงอ่ะ นี่แล้วก็จะมี นี่เลย มันเป็นปล่องไฟคริสต์มาส ปกติ ถ้าเป็นแบบของปีที่แล้วก็จะมี ไอ้ super jump ตรงนี้ให้ขึ้นไปนู่น แล้วก็ไปหาซานตาคลอส แต่ว่าอันนี้มันไม่มี มันเปลี่ยนใหม่ แต่มันอลังการกว่าเดิมไม่คือนี่ โอ้ มันเป็นอะไรที่สวยงามมากเลยดู <laughs> แล้วก็มีอีทึน ท่านอีทึน ทึนทึน ท่านอีทึน อยู่นี่ แล้วก็จะมี quest ได้ทำ เอแตนคือใครวะ ลันเนอร์ นายจำหมู่บ้านหิมะโปรยปลายได้ไหม มีเสียงอีทึนด้วย จำไม่ได้หรอก เด็กเหมือนกับว่าเคยเล่นอยู่นะ อ่า แล้วก็นี่ ตู้หมุนไข่อลิส มันคล้ายๆกับหนังสามร้อยเลยนะ อ๋อ This is Spartan นะ ก็ อันนี้คือ ไข่เดือนคืออะไรอะ ไข่หมุน ตู้หมุนไข่เดือน ก็ตามราศีอะนะ ไม่ก็ตาม ตามวันที่ นี่ อ่า แล้วนี่ก็หน้าหนาวแล้วนะ รู้สึกว่ามันมีอะไรอัปเดตมาใหม่เยอะเลย มานี้มั้ง <laughs> รับ quest มาแล้ว มันให้ไปเล่น อ่า หิมะ <laughs> วันหิมะ ให้เก็บไอชิ้นส่วนนี่ แล้วก็จะลองเล่นกันสักตาหนึ่ง <laughs> สักตาหนึ่ง มาแล้วจ้า โอ้โห ดูแต่ละคนแต่งตัวเทพกันทั้งนั้นเลย อืม ตอนนี้ที่เกาหลีก็มีให้เล่นแล้วนะ ก็ถือว่าสนุกใช้ได้เลยอะ เคยเล่นอยู่ เฮ้เหล่า Talesrunner ตกใจแล้วสิ ประตูหมู่บ้านหิมะโปรยปลายเปิดแล้วเด้อ ที่นั่นเป็นหมู่บ้านที่ runner ต่างไม่เคยเป็นไปถึงเวลาหนึ่งปีแล้ว ช่วยไปล่อประโลมพวกชาวบ้านที่ตกอยู่ในความสูญเสียเถอะนะ หากได้รับเกียรติมาเราสามารถแลกเปลี่ยนไอเทมร้านค้าได้เลย นะ โอเค มาเลย ลงแล้ว โอ๊ย โอ้โห ให้เล่นสกี อ๋อ จำได้ละ เออ ไปแล้ว โอ้โห ใครชนเนี่ย ไอ้แก อ้อเอ้ย เอ้ย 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 อี เฮ้ยติดอ้าว เฮ้ย ไม่ดิอ๋อ ไม่เราช้ากว่าใครเพื่อนเลยรอก่อนโอ้โห อีบ้าเอ้ยเปิดมาไม่ดีเลย ถอยไปถอยไป เขาแซงไปข้างหน้าหมดแล้ว สวยแล้วโอ้โหหลบดิ ไม่ ฉันอยากไม่อยากได้ที่โล พวกนายรอก่อน ไม่นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ได้ที่โหลใช่ไหมในการแคสเกมครั้งนี้เอ้ยตัวไหน อ้าวใครเป็นไรอะ เออแซงได้คนนึงก็ถือว่าดี อ่าเขานับแล้วเขานับแล้วไปแล้วไม่ทันหรอก ตายก็เออ สนม
เหงาจังเลยยืนอยู่คนเดียวเมื่อไรจะมีคนมาคลายเหงาสักที
ไม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เปิดมาไม่ดีเลย อีบ้าเอ้ยเอาใหม่ เอาใหม่ เปิดมาโดนชนชนเฉยเลย แล้วแม่งติดอีบ้า เอา เมื่อกี้ได้ของอะไรบ้างเหรอ ไม่ได้ดู drop ยากอยู่นะของอะไรที่เป็นของ rare ที่ drop ยากจริงเลย กดสิ ไม่กดสักที รอคนเหรออ๋อไอคนนี้ไม่กดโอเค อืม ไม่กดใช่ไหม อ่าเปลี่ยนห้องดีกว่าเมื่อกี้ <laughs> ห้องเมื่อกี้เออ เขาทำร้ายฉันเนี่ย
สู้เขาเราขาโจ
สู้เขาเราคะโจอีนี่กดสิ เออมาแล้ว เอาใหม่ คราวนี้ปรับตัวใหม่แล้วไง อะไรกันเปิดมาก็แปลกเลยเหรอ อ่ะแล้วก็พูดคำเดิม คิดว่าปีนี้ไม่รู้อยากได้อะไรดี ซานตาคลอสคงไม่ให้ของขวัญได้เลยเพราะว่าโตแล้ว <laughs> โตแล้วเขาจะให้ได้ไงล่ะโอ้ย อ่า เร็ว เร็ว เราแรงน้อยแน่เลยโดนเขาชนตุก เอื้อ อย่า เฮ้ยทำไมสกีเขาเทพจัง ซื้อมาเหรออ้าวอ้าวชนชนชนหมดเด้ ถอยไป ขวางทาง มาแล้วอีใครเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาเอา ลืมดูเลยอ้าวแซงแล้ว วู้ฮู้อ้าวเฮ้ยลอยได้ I believe I can fly วู้ฮู้ว้าว อือในความเป็นจริงนี่อยากเล่นมากเลยนะเนี่ย หิมะอ้าวอ้าวชนชน อืม ไปแล้วเอาใครเป็นนินจาเนี่ยนะ <laughs> ขึ้นบนหลังคาทำไม อ่ะแยกทางอ๋ออ๋อสวัสดี <laughs> ด่านหิมะนี่เป็นอะไรที่แบบโอ้โห มาเร็วสโน โอ้โหไอที่หนึ่ง นั่นนั่นวิ่งหรือว่าอะไรอ่ะเป็น The Flash เหรอ เอาแล้วเออเออเออไม่ฉันต้องที่สองอ๋อ เฮ้ยที่สามอ๋อ ลูฟี่เอาไม่ใช่ลูฟี่เอาเอาเอาที่หนึ่งเป็นอะไรอะ <laughs>
ต้องให้รออีกนาน
ต้องให้รออีกนานไหมเนี่ยโอ้โห สามจ้า ชื่อคุณนี่มันเท่มากอู้ นี่ อี พี เหรอสองหมื่น เยอะแท้ อ่า โอเค ด่านก็ประมาณนี้นะ <laughs> ถ้าเราเล่นเล่นไปเรื่อยๆเก็บ quest เนี่ยมันคงนาน <laughs> แล้วก็จะมาลองเล่นโหมดนี้กันเอานี่เลย เห็นเขาบอกว่าหนุกมากเลยอันนี้ อ๋อนี่แบ่งเป็นทีมใช่ไหมเนี่ยนะสุ่มปะเนี่ย มาเลยแปดคนใช่ไหม ได้เลย มันก็คือ PVP อะเนี่ย Talesrunner นี่ เน้นต่อสู้แล้วนะ ไม่เน้นวิ่ง ไม่เน้นวิ่งแล้ว Runner ในสนามนี้เรา Talesrunner ทีมเดียวกันจะต้องสามัคคีเพื่อล้มฝ่ายตรงข้ามนะใช้ไอเทมโจมตีตรงข้ามทั้งหมดเราก็ชนะไอเทมที่ช่วยเหลือเรา Talesrunner มีอยู่ทั่วทั้งสนามแหละอย่าลืมเอามาใช้นะ ได้เลย แต่มุมมองมันแปลกๆนะดูสิ เพลงแค่เพลงก็กินขาดแล้วไอ้นาย มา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  จะรอดหรือเปล่านะโอ้โหเปิดมาก็ มา <laughs> เล่นไงเนี่ย ไหนสีฟ้าอยู่ไหนอ๋อนี่ทีมเรามีของของของอ๋อไม่ต้อง อู้เฮ้ยเอ้ยตก เอ้ยเอ้ยโอ้โห ไม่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 โหนี่พีพี อีสีฟ้าโอ้ไม่ได้ โอ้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 โห โหแท้โหแท้โหแท้โห เออ นี่มันต่อสู้อะไรกัน หมดตัวหมดแล้วอ่าชนอ่าโดน มาตะแกะเอาแก อยู่ไหนอ๋อ มาเลย เปรียบเทียบได้ด้วย อีสีฟ้าอยู่ไหนโอ้ โดนไหมเออ โดนโดนโดน เออจะตายแล้วด้วย เออโดนไหมเอาไม่โดน เออ ไม่เคยใช้ไม่เคยเล่นหมดนี้เอาเอาไม่โดนอีกอืม <laughs> นี่มันการ พี พี สุดมันโอ้ไม่โดนอีก เอาเอาเอา สีฟ้าอยู่ไหน เออ <laughs> ตายแล้ว เฮ้ยทำไมทีมทีมเรา น้อยเหลือน้อยแล้วอีบ้ามีสีฟ้า เอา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 การต่อสู้ครั้งนี้ใครจะอยู่ใครจะรอด จะต้องมาลุ้นกันอ่ะ <laughs> มันเล่นค่อนข้างยากอะแต่มันไม่มันไม่เหมือนกับไอชูการ์แลนด์ที่มันมีโหมด Rumble แบบนี้ อ๋ออ๋อ วิ่งขังอยู่ในลูกโป่ง ด่านมันมั่วตัวไปแล้วเนี่ยเออ อ๋อเฮ้ยเหลือคนเดียวทีมเราไหนไหนนั่นไง สุดเหงาคง สู้ๆนะเพื่อนหลบได้ เอาเอา โหทีมฟ้าทำไมมันโหดจังเลย โอ้โห โหดเกินไปแล้ว เราสู้กับทีมตรงกันข้ามนี่ทีมตรงข้ามชนะตลอดเลยไม่เคยจะชนะสักที ไม่ได้เลย โอเค ก็ถือว่าสนุกใช้ได้ ลองดรเฮลบ้างดรเฮลนี่จะจะจะขึ้นกว่าเดิมอีก ดูคนแล้วก่อน มันคงให้เราเล่นได้แหละ เหมือนนะเมื่อกี้มันจะคนเล่นเยอะกว่านะอาจจะสนุกกว่าก็ได้สนุกกว่านี้เหรอ อันนี้ก็ มันยากอยู่ ด่านนี้ก็เคยเล่นในโหมดชูการ์แลนด์นี่ มันยากมากเลยคนเลยไม่ค่อยเล่น สงสัยจะไม่ได้ มัน ไม่ค่อยมีคนเล่นเข้าสนามโดยเร็วเลย เอาเอาเข้าไม่ได้อี เอาแสดงว่าเล่นได้แค่นี้เหรอ มีด่านอะไรมาใหม่บ้างเนาะมีแค่นี้ใช่ไหม เมื่อกี้ออกทำไม รออีกห้านาที อ่ายูนิตี้ไม่มีอะไรแล้ว เราเล่นหิมะต่อดีกว่ามันก็หนุกดีนะ อ่ะเล่นต่อคือด่านนี้ไม่จำเป็นต้องเล่นเยอะก็ได้นะเล่นกันนิดเดียวก็ได้แต่ว่าเล่นเยอะๆหนุกดี นะชนกันตุบตับตายหา <laughs> ชนกันกระเด็นเลยลง เออแป๊ก อีบ้า เออ อุ้ย เล่นด่านนี้แล้วหนาวตลอดเลย จิตวิญญาณแห่งน้ำแข็งเอา เฮ้ยอย่าเอาอีบ้าเอ้ย ออกไปถอยไปมันกระโดดตามอีก ตุยตูดอ๋อไม่ใช่ มาแล้วโอ้โห อย่าห้ามแซงไม่ให้แซงออกไป เออไปต่อเอาเอาติดอีกเอา <laughs> ด่านนี้ทำไมเป็นไรเนี่ยติดบ่อยจังเลย ออกไปขวางทางอีมนุษย์ กวางเรนเดียร์ ไม่นะที่สี่ ไม่ด่านนี้คือเน้นอัตราเร่งนะนี่ปรับความเร็ว ใครช้านี่แพ้เลยนะเนี่ยดูไอ้คนข้างหลัง มันนับแล้วอีบ้าได้ที่สี่ เอาชน <laughs> ล้าเป็นไร เอาเอา อ่า เข้าอีกแค่เดียวเนี่ย
ต้องให้รออีกนานไหมเนี่ย
โอ้ เอา เอ้ยด่านนี้ก็ อี พี ก็เยอะดี ใคร อี พี ห้าห้าห้าเลยหัวเราะเหรอ โอเค หนุกดีนะ แต่มัน มันติดนู่นนี่นั่นบ่อยไม่มีเล่นเป็นทีมเลยเหรอ อ่ะเล่นทีมก็ดีมาเลย ได้ทุกเมื่อ มาแล้วจ้า วิว เออแปลกแล้ว แป๊กบ่อยจัง แป๊กอะไรนักหนา แป๊กอะไร มาเหรอไม่แซงเหรอเออโอ้โห เฮ้ย โหดร้ายที่สุดเลยทำร้ายกันอย่างนี้ได้ไงออกไปไอ้มนุษย์ผี ขวางทางโอ้โห วิ่ง วิ่งไปด้วยโอ้โห กระโดด เอื้อ ไม่ อีทีมฟ้า ฉันคือความหวังคนเดียวของทีมแล้วเนี่ย ดูไอ้ไอ้ ไอ้ทีมแดงทีมแดงเยอะ ท้ายเลยอี เอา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  เอ้ยถอยไปสิ มาแล้วจ้า อีเราไม่ชนะแล้วแหละ <laughs> ช้าเกินไป ทีมเราแพ้แล้วเออ แพ้แล้วก็ตายสิ ไปเร็วๆอีใครนั่นน่ะ หนึ่งเหรอ เกือบไม่ทันว่าดิ แพ้ดิทีมเราอะ สนุกสุดเลยเหรอ ทำไมมีแต่คนได้ของเทพๆอ่ะ โอเคแต่ว่าเรายังไม่ได้เกตหิมะเลย <laughs> มันดับยากเลยขนาดนั้นบาย อ่าอันนี้ได้แล้ว <laughs> ล้อเล่นห้านาทีเนี่ย แล้วเออเฮ้ยเออโห อีทีมฟ้าอยู่ไหน มาให้จัดการซะดีๆไปอยู่ตรงกลางเลยไป ไปกลางไปกลาง ซอมบี้คือทีมเราเองตายไปเอาไม่โดนอีก ไหนทีมฟ้าอยู่ไหนจะเออ เออไม่โดนกระโดด <laughs> ยิงไม่โดนยังไงอะ นี่เอาเฮ้ยอย่า <laughs> ไม่โดนโดนขังแต่ไม่มีใครมาต่อยเอาเอาเอา ฮะนี่ อ่าโดนด้วยเป็นไง อ่าอ่าเขตอาคมเขตอาคมอะไรเนี่ยทำไมช้าอย่างนี้นี่ไม่โดนเอาโดนไงนะ การพิวพิสุดบอลข้างนี้ใครจะอยู่ ไอ้นั่นมันคืออะไรงงมากเลยอ่ะนี่เอาโดนด้วยโอ้โห ยอด ยิงมั่วละเออไม่สนอะไรทั้งนั้นยิงมั่ว นี่ไม่โดนไม่โดนไม่โดน อะไรนั่นน่ะ นั่นมัน เขตอาคมต้องห้าม ออกไป ไหน ทีมฟ้าอยู่ไหนจ๊ะ มาให้ต่อยหน่อยดิเอาเมื่อกี้ผ่านแล้วนี่ นี่เอา มันจะฆ่าฉัน ฉันต้องรบมันนี่ เอา เออเออชนชนเป็นไงล่ะ พลังเหลือแค่นี้ จะทำอะไรใครได้ มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน อีทีฟ้า มันเลี้ยว ตายอีกแล้ว โอ้ ก็ถือว่าใช้ได้รอบนี้ไม่ตายเหมือนครั้งที่แล้วที่ตายได้ง่ายได้ ไหน นี่อีทีมฟ้า อยู่ไหนเนี่ยนี่ มันจะใกล้มันเร็ว อืม อ้าว มีรอบที่สองด้วยเหรอ อ๋อ เอออะไรเนี่ย อู้ เมื่อกี้มันคืออะไรอ่ะ โอ้ชนะแล้วจ้า นี่มีเต้นโชว์แบบจบจบ โห ทำไมเราได้ที่เจ็ดจ๊ะ <laughs> โอเค ก็ดีดีดีใช้ได้มาก อ่า ทีนี้ก็ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ ก็ <laughs> ก็มันมากเลยนะ ต่างจาก PVP อันอย่างอื่นที่แบบ อันนี้มันคือกว้างขวางมาก แล้วเป็นที่ที่แบบมีหลบได้ด้วย นะ ก็สนุกมาก มันมากเลย เนี่ยกลายเป็นเกมต่อสู้เต็มตัวไปแล้วนะ Talesrunner เนี่ย อย่าเอาเป็นเกมวิ่งนะ โอเคค่ะ สำหรับเกม Talesrunner นะ ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะ ก็ ถ้ามีอัปเดตอีกก็เล่นอีกเหมือนเดิม <laughs> อัปเดตมาเรื่อยๆเลย แทบจะไม่ได้เล่นเกมอื่นเลยเนี่ย อยาก cast เกมอื่นก็จะ cast อยู่นะ แต่มัน <laughs> อันนี้มันมาก่อนนะ อัปเดตก่อนนะ เดี๋ยวจะหาเกมมาเล่นอีกเรื่อยๆ แต่ตอนนี้ก็เล่นเกมเก่าๆไปก่อน <laughs> ไม่รู้อ่ะ ชอบเล่นเกม ในสมัยเด็ก <laughs> ย้อนวัยเด็ก ย้อนยุค นะ ก็โอเค ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย